เกาะติดกับเหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานผลิตเม็ดพลาสติกที่จังหวัดสมุทรปราการ บริษัทหมิงตี้เคมีคอลจำกัดนะครับ เกิดเหตุระเบิดขึ้นช่วงประมาณตี 3:30ที่ผ่านมา จนถึงตอนนี้ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ 100% เหตุการณ์นี้สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างทำให้มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิต มีเจ้าหน้าที่และประชาชนอีกหลายคนที่ได้รับบาดเจ็บ เดี๋ยววันนี้ค่อยๆไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ ดูการช่วยเหลือดูการป้องกันกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นดูเหตุการณ์ระเบิดที่ภาพกล้องวงจรปิดจับได้ครับ นี่เป็นกล้องวงจรปิดจากหลายๆมุมนะครับที่สามารถบันทึกเหตุการณ์ระเบิดและเหตุไฟไหม้ของโรงงานบริษัทหมิงตี้เคมีคอลจำกัดซึ่งประกอบธุรกิจทำเม็ดโฟมและพลาสติกเป็นโรงงานขนาดใหญ่นะครับอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ เหตุการณ์เนี่ยเริ่มขึ้นช่วงประมาณตี 3:30ของวันนี้ครับ ถังเคมีภายในบริษัทเกิดระเบิด แรงสั่นสะเทือนนั้นสามารถรับรู้ได้เป็นวงกว้างและทำให้ชาวบ้านในละแวกนั้นต่างตื่นตกใจนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น จากนั้นไม่นานก็มีแสงเพลิงลุกไหม้นะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ต้องระดมกำลังรถน้ำเข้าไปควบคุมไฟแต่ก็ไม่สามารถดับได้เพราะว่าเป็นสารเคมีครับ ระหว่างนั้นมีเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะระยะด้วยนะครับ โดยประเมินว่าความเสียหายครั้งนี้น่าจะอยู่ราวๆ700 ล้านบาท ในช่วงเช้าทางจังหวัดต้องสั่งอพยพประชาชนในรัศมี 5 กิโลเมตรออกนอกพื้นที่เพื่อความปลอดภัยเพราะกังวลว่าอาจจะเกิดเหตุระเบิดซ้ำนะครับพร้อมกับเร่งควบคุมเพลิงไหม้โดยมีการใช้เฮลิคอปเตอร์ปล่อยเป็นโฟมดับไฟครับ บินอยู่ด้านบนแล้วก็ปล่อยโฟมลงมาเพื่อดับไฟเนื่องจากว่าสารเคมีที่ลุกไหม้เนี่ยใช้น้ำปกติดับไม่ลงนะครับ แล้วมีรายงานเมื่อช่วงประมาณ 4 โมงที่ผ่านมาว่าสามารถควบคุมเพลิงได้แล้วบางส่วน คุมเพลิงได้แล้ว1บ่อเหลืออีก1บ่อ โดยความเสียหายที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากโรงงานที่ถูกไฟไหม้แล้วแรงระเบิดยังทำให้บ้านเรือนของประชาชนรวมถึงรถยนต์เสียหายเป็นจำนวนมากไปฟังเสียงเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เล่าเหตุการณ์ครับ
ที่จะเข้าค้นหาผู้บาดเจ็บนะครับ อาสาสมัครกระจายกันเพราะว่ามีการขอความช่วยเหลือรัศมีห่างจากนี้ไปประมาณ 1-2 ซอยเนี่ย มีผู้บาดเจ็บขอความช่วยเหลือที่โดนวัสดุสิ่งของหล่นใส่หัวแตกกระจกหน้าแตกอะไรอย่างเงี้ยหลายรายนะครับ ก็มีการประสานงานโรงพยาบาลใกล้เคียงทั้งจุฬารัตน์ 9 ลาดกระบังแล้วก็โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 1ตอนนี้ ล่าสุดเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับก่อนหน้าที่ทีมจะเข้ามาถึงเนี่ยเราช่วยผู้บาดเจ็บที่อยู่บนรถบรรทุกคันนี้
หนึ่งในคนที่อยู่ในเหตุการณ์ยังเล่าด้วยนะครับว่าก่อนจะมีเสียงระเบิดดังขึ้นเนี่ยเขาได้กลิ่นเหม็นก่อนครับจากนั้นไม่นานก็มีการระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงเดชะบุญครับที่ตัวเขาเองไม่ได้รับบาดเจ็บแต่ก็บอกว่ามีเพื่อนของเขาที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ
ที่จะระเบิดเนี่ยคือมันมีกลิ่นเหม็นใช่ไหมออกมา
ครับ มีกลิ่นเหม็นแล้วก็มีกลิ่นสีผสมน้ำมัน
นะ
มันและผมน่ะไปถามพนักงานว่าพี่บริษัทพี่เป็นไรมันบอกว่า แก๊สรั่วนิดนึง
ครับ
และอีกแป๊บเดียวระเบิดเลยครับพี่
ระเบิดเลย
ระเบิดเลย ผมแทบผมไม่ทันเนี่ยเกือบตาย เพื่อนผมสองคนหัวแตกคนหนึ่ง
คือเราเป็นรปภอยู่ตรงข้ามกับบริษัทที่ระเบิดใช่ไหม
ครับบริษัทมิงตี้แล้วผมน่ะโซนิก บริษัทผมอันนั้น เกี่ยวกับ รถเทรลเลอร์เขาเกี่ยวกับสารเคมี
สารเคมีอย่างเดียวเลยใช่ไหม
เกี่ยวกับสารเคมีพวกโฟมพวกอะไรเนี่ยพี่
ตอนนี้นอกเหนือจากการควบคุมเพลิงให้เร็วที่สุดการจำกัดความเสียหายให้เร็วที่สุดแล้วอีกหนึ่งคำถามที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะครับก็คือเรื่องของสารพิษสารเคมีที่อยู่ในโรงงานนี่แหละว่าเป็นพิษและเป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชนมากน้อยแค่ไหนวันนี้พูดคุยกันนะครับกับรองศาสตราจารย์ดร.วีรชัยพุทธวงศ์จากภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อาจารย์ออสพูดคุยกับเราผ่านระบบ video conference นะครับอาจารย์ออสสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณแบงค์ครับ
ครับอาจารย์ออสครับ เท่าที่เกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยมีข้อมูลจากทางกรมควบคุมมลพิษมาครับอาจารย์ว่าสารพิษที่มีการลุกไหม้เนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือสารสไตรีนครับสารสไตรีนอาจารย์ออสพออธิบายให้หน่อยได้ไหมครับว่ามันคืออะไรและมันอันตรายมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับในโรงงานนี้มีสารเคมีอยู่3กลุ่มนะครับ อันแรกก็คือสไตรีนโมโนเมอร์ สไตรีนโมโนเมอร์ก็คือตัวที่ทำให้เกิด product นะครับก็คือเม็ดโฟมโฟมแผ่นโฟมก้อนกล่องโฟมหรือบรรจุภัณฑ์เกี่ยวกับโฟมนะครับเขาเรียกว่าสไตรีนโมโนเมอร์ซึ่งตัวนี้เป็นสาร ที่อันตรายนะครับ แล้วก็ เป็นสารที่ไวไฟด้วยอันนี้คือตัวที่ 1ตัวที่2ก็คือตัวทำละลายอินทรีย์หรือ
ครับ
organic solvent นะก็คือตัวสไตรีนโมโนเมอร์เขาต้องเอามาละลายกับตัวทำละลายให้เป็นน้ำนะครับตัวทำละลายอินทรีย์ที่อยู่ในนี้เนี่ย ที่กรมควบคุมมลพิษเขาเรียกว่าทินเนอร์อะไรพวกนี้ครับมันจะมีหลายตัวผสมอยู่ในนั้นนะครับเช่นพวกเบนซีนพวกบิวตาไดอีนพวกคาร์บอนเตตราคลอไรด์หรือว่าพวกโทลูอีนจะผสมกันอยู่ นะซึ่งทั้งหมดเนี่ยไวไฟแล้วก็เป็นสารที่ เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งด้วยนะครับอันนี้คือกลุ่มที่
ครับ
2อันที่3ก็คือกลุ่มก๊าซที่ทำให้เม็ดโฟมมันเกิดเป็นฟองเป็นบวมน้ำขึ้นนะฮะ โฟมมันต้องบวมๆหน่อยใช่ไหมครับเขาจะใช้ก๊าซที่ใช้คือก๊าซไวไฟครับก็คือก๊าซมีเทนนะครับแต่ว่าบางบริษัทอาจจะใช้ก๊าซหุงต้มก็คือพวกบิวเทนหรือโพรเพนนะครับพวกก๊าซเหล่านี้คือก๊าซไวไฟ
ครับ
เพราะฉะนั้น3ตัวหลักๆที่อยู่ในโรงงานนี้ก็คือสไตรีนโมโนเมอร์ ไวไฟและเป็นสารพิษ organic solvent คือตัวทำละลายนะครับไวไฟและเป็นสารพิษอันที่3ก็คือก๊าซหุงต้มนะหรือก๊าซมีเทนนะอยู่ที่ว่าบริษัทไหนจะใช้ที่นี่รู้สึกว่าจะใช้ตัว ก๊าซหุงต้มนะครับเพราะฉะนั้น3ตัวเนี่ย ไวไฟทั้งหมดนะครับ
สำหรับ3ตัวนี้ไวไฟและที่อาจารย์บอกว่าเป็นอันตรายต่อร่างกายเป็นสารก่อมะเร็งอันนี้คือในกรณีที่เราสูดดมเข้าไปตรงๆหรือว่าต้องมีการเผาไหม้ก่อน หรือว่าสามารถเป็นอันตรายในการสัมผัสครับอาจารย์
คือตัวสไตรีนโมโนเมอร์เนี่ยนะครับกับตัว organic solvent นะครับก็คือตัวทำลายอินทรีย์เนี่ยถ้าเกิดการระเบิดแล้วติดไฟมันจะกลายไปเป็นสารไฮโดรคาร์บอน นะฮะที่เป็นควันสีดำๆที่เราเห็นเนี่ยครับ
ครับ
แต่การระเบิดเนี่ยการเผาไหม้มันไม่สมบูรณ์นะครับมันก็จะมีเนื้อสารที่หลุดลอยไปกับไฮโดรคาร์บอนที่เป็นควันยาวๆเนี่ยไปด้วยนะครับสารกลุ่มนี้ ไม่ได้เป็นพิษฉับพลันนะครับเพราะนั้นประชาชนไม่ต้องตื่นกลัว ไม่ใช่ว่าหายใจเข้าไปแล้วจะเสียชีวิตทันทีไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ครับ
แต่เป็นพิษในระยะยาวก็คืออาจจะทำให้สุขภาพไม่ดีในระยะยาวได้เพราะฉะนั้นต้องหลีกเลี่ยงนี่คือสาเหตุว่าทำไมนะครับทางหน่วยงานเขาถึงต้องให้อพยพในรัศมี5 กิโลเมตรนะครับเพื่อให้อยู่ห่างไกลการได้รับสารพิษนี้ในลักษณะของมลพิษทางอากาศนะครับ
อืมครับ
แต่ตัวที่อยู่หน้างานที่น่าเป็นห่วงก็คือผู้เสียสละของเราก็คือเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยนะครับซึ่งจารถเข้าสายเมื่อตอนบ่ายบอกว่า ลุยเข้าไปเนี่ยแล้วก็ปวดแสบปวดร้อนบริเวณขาบริเวณน่อง ทั้งที่ไม่ได้โดนเปลวไฟนะครับนั่นคือเขาเจอ
ครับ
สารตัวที่2ก็คือตัวทำละลายอินทรีย์หรือ organic solvent
สเวนครับ
นะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มคาร์บอนเตตราคลอไรด์หรือกลุ่มโทโลอีนซึ่งพวกนี้มันจะใช้น้ำดับมันไม่ได้ ก็คือมันจะไม่ละลายกับน้ำนะฮะเวลาพ่นน้ำลงไปเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวแล้วเปลวไฟมันก็จะไหม้ตามสารเคมีนี้ไป
ครับ
วันนั้นเราจะเห็นว่ามันเกิดระลอก2และระลอก3ขึ้นมานะฮะแล้วก็จากแหล่งข่าวที่แจ้งรายงานล่าสุดก็บอกว่ามีการ ฝังถังเคมีบางส่วนอยู่ใต้พื้นดินด้วยเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างเสี่ยงนะครับตราบใดที่ยังดับไฟไม่ได้
โอ้
วิธีที่จะดับไฟได้ดีจะต้องใช้เคมีเช่นกันก็คือใช้โฟม นะครับใช้โฟมดับเพลิงนะครับซึ่งมันจะมีส่วนประกอบของก๊าซเฉื่อยก็คือคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซไนโตรเจนแล้วก็สารเคมีที่ไม่เกิดการติดไฟ
ครับ
โฟมพวกนี้จะทำให้เคมีเหล่านี้มันผสมกับน้ำแล้วก็มันจะจมลงดิน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดับไฟได้อย่างเด็ดขาดก็จะไม่เกิดกลุ่มควันที่ว่าเนี่ยจะทำให้เกิดผลกระทบในวงกว้างเพราะว่ามันคือ
อืม
PM 2.5 ที่นำสารปนเปื้อนที่ว่าเนี่ยไปด้วยนะครับในรัศมีที่ไกลนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่แล้วก็
อ๋อ
หน่วยงานที่อยู่หน้างานเนี่ยดับให้สนิทให้ได้นะครับ
ครับ ที่อาจารย์ออสอธิบายว่าแบบนี้คนที่ลงไปหน้างานเองมีอาการปวดแสบปวดร้อนอันนี้แสดงว่าอุปกรณ์ที่มีอยู่ไม่เพียงพอในการป้องกันหรือเปล่าครับอาจารย์
อุปกรณ์ที่มีอยู่ก็ไม่เพียงพอด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัว full face mask ก็คือหน้ากากเต็มหน้านะครับหน้ากากเต็มหน้านี่ถือเป็นยุทธภัณฑ์ที่ต้องขออนุญาตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหน่วยงานทางความมั่นคงอาจจะต้องเสียสละ
ครับ
บริจาคมาให้ใช้เฉพาะหน้าก่อนพร้อมกับตัวฟิลเตอร์ก็คือไส้กรองอากาศที่สามารถกรองสารพิษได้นะครับซึ่งเราจะต้องใส่หน้ากากเต็มหน้าแล้วก็มีฟิลเตอร์ด้านข้างแล้วก็ใส่ชุดคลุมนะครับเราถึงจะเข้าไปดูได้นะครับเข้าไปจัดการได้
ครับ อ๋อ ครับ
นะฮะแล้วก็ตัวน้ำที่พ่นเนี่ยจะต้องเป็นการพ่นขึ้นด้านบนให้เป็นละอองนะครับส่วนตัวที่พ่นเข้าไปที่จุดที่เกิดเปลวเพลิงต้องใช้โฟมเคมีเท่านั้นมันถึงจะดับได้นะครับ
ที่ไฟ อ๋อ ครับอาจารย์ครับฝากทิ้งท้ายให้ประชาชนคนที่อยู่บริเวณนั้นหน่อยครับอาจารย์ว่าถ้าเกิดชาวบ้านอยู่แถวนั้นเนี่ยควรจะป้องกันตัวเองยังไงให้ไม่โดนสารเคมีหรือว่าไอระเหยพวกนี้ที่มันอันตรายครับ
ประชาชนที่อยู่ในรัศมี 5 กิโลเมตรก็คงต้องอพยพออกก่อนนะครับจนกว่าทางราชการจะอนุญาตให้กลับเข้ามานะครับส่วนผู้ที่อยู่ในตะเข็บชายแดน 5 กิโลเมตรก็ให้ระมัดระวังนะครับให้อยู่ในอาคารบ้านเรือนของตัวเองนะครับหรือถ้าต้องออกไปข้างนอกก็ให้เปลี่ยนจากหน้ากากอนามัยให้เป็น N95 ก็คือตัวที่ กัน PM 2.5 ได้ตัวนี้ก็จะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะครับหรือถ้ามีกลิ่นฉุนอย่างฉับพลันขึ้นมาเนี่ยก็ต้อง ออกนอกพื้นที่ให้เร็วที่สุดนะครับ
ครับแสดงว่า
ทั้งนี้ก็เพื่อสุขภาพในระยะยาวนะครับ
อ๋อครับแสดงว่า N95 ก็คือไม่ได้เอาอยู่ 100% ถูกไหมฮะ อพยพดีกว่า
ไม่ 100% ครับแต่ ไม่ 100% ครับมันกันสารเคมีไม่ได้แต่ว่ามันจะกันละอองฝุ่นที่นำสารเคมีเข้าสู่ระบบหายใจเราได้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าได้กลิ่นฉุนหรือตอนนี้ช่วงเย็นๆเนี่ยความกดอากาศมันจะเริ่มกดต่ำลงเนี่ยควันมันจะลงต่ำเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังนะครับก็คือถ้าได้กลิ่นได้อะไรก็คือต้องออกจากพื้นที่โดยเร็วที่สุดนะครับ
ครับ ได้ครับได้ครับครับ
จนกว่าหน้างานเขาจะดับไฟได้ครับนะฮะ
ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับอาจารย์ออสที่มาให้ความรู้แล้วก็มาชี้แจงในหลายๆประเด็นจะได้ระมัดระวังกันมากขึ้นนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ รองศาสตราจารย์ดร.วีรชัยพุทธวงศ์นะครับจากภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อาจารย์ก็ยืนยันแล้วว่าที่มันระเหยออกมาที่สารเคมีมันไหม้และเป็นควันออกมาแบบนี้ไม่ได้เป็นอันตรายเฉียบพลันไม่ได้ถึงกับว่าดมไปแล้วตายทีเดียวเลยนะแต่ว่ามันส่งผลกระทบต่อร่างกายในระยะยาวแน่ๆหลังจากนี้เนี่ยทางที่ดีคืออพยพออกจากพื้นที่ถ้าเกิดใครอยู่บริเวณนั้นแล้วได้กลิ่นเหม็นควรหนีออกมาก่อนนะครับใส่หน้ากาก N95 ก็จะช่วยลดความรุนแรงได้ในระดับหนึ่งนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้ทั้งคนที่อยู่แถวนั้นรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ด้วยนะครับ